พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ไปเฮ็ดบุญมา ทำบุญวันเกิดมาเนาะ มาล้มตกหลุมอยู่หน้าบ้านนี่แหมพี่น้อง ป๊าด นี่ล่ะเนาะ เขาว่า ชีวิตอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกยามอีหลีเด้อครับพี่น้อง การใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงพี่ถึงน้องนะครับ สุผู้สุคนนะครับ เกิดขึ้นกับเจ้าของเองนี่แหละครับ ย่างออกจากบ้าน ย่างเด้นี่ บ่ได้แล่น บ่ได้หยังเลยครับพี่น้อง ย่างตกหลุมครับ ข้อเท้าบวมครับพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขออนุญาตให้เบิ่งเท้าครับพี่น้อง มันอาจสิบ่สุภาพปานใดก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง บวมโทโลอยู่นี่พี่น้อง บวมเลยนะครับ ย่างเด้นี่ ย่างตกหลุมเมื่อวานนี่ครับ นะครับ อาจสิเป็นภาพที่บ่สุภาพปานใดนะครับพี่น้อง แต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องนะครับ การใช้ชีวิต ที่เราใช้อยู่ประจำกันนี่แหละครับ การใช้รถใช้ถนนเนาะ ส่วนมากอุบัติเหตุที่ร้ายแรงเนี่ยก็สิเป็นเกี่ยวกับรถนั่นแหละครับ ส่วนมาก การเดินทางไปทางมานะครับพี่น้อง ผู้ใดขับรถขับเรือใช้รถบ่อยๆ ก็อยากให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ อย่าประมาท หนึ่ง ถ้าง่วง หรือว่าถ้าเจ้าของรู้สึกว่า โอ้ บ่ไหวนะครับ ให้จอดทันทีนะครับ ตีนเฮาหวิดดินแล้วเนี่ย ตีนบ่ได้เหยียบดินแล้วเนี่ย โอกาสที่จะมีอุบัติเหตุเนี่ยก็คือสูงหลายครับ ขนาดผมเนี่ยย่างอยู่ครับพี่น้องนี่ ย่างอยู่พื้นดินแท้ๆเนี่ยครับ นี่เป็นหลุมจั่งซี้แหละ นี่ หลุมจั่งซี้ หลุมนี่ หลุมหมาควัดเด้พี่น้อง หมามันควัดขี้ดิน หมากับหมาเจ้าของนี่แหละ บ่แม่นหมาผู้ใดดอก มาควัดขี้ดิน ควัดแล้วก็เป็นหลุมบาดนี้ เจ้าของบัดกำลังสิย่างออกไปนา บาดทีนี้พี่น้อง ย่างออกจากบ้านปิดประตูบ้านแล้วเรียบร้อย ข้อเท้าพลิกตกหลุมแพงครับ นี่ ข้อเท้าพลิกแพงเคล็ดอยู่นี่ ซื้อยามาทา มื้อวานนี้ล้มลงไป โอ้ย พี่น้อง เจ็บตำหัวใจตึกๆ เจ็บแฮง เจ็บจนว่าหายใจบ่อิ่มครับ ผู้ใดเป็น ผู้ใดเคยเป็น ผู้ใดเคยข้อเท้าเคล็ด ข้อเท้าแพลงนี่สิฮู้ดีแล้ว มันเจ็บแฮงอีหลีครับ เจ็บจน โอ้ย คันเป็นเด็กน้อยนี่ไห้ เมื่อคืนนี่ก็จนว่าตี 3 ตี 4 จั่งได้นอน มันนอนบ่ได้ มันนอนบ่หลับ มันปวดหลายพี่น้อง โอ้ย ปวด ปวด ปวดแฮงอีหลี กินยาไว้ก็บ่อยู่ครับ คันแม่นเด็กน้อยนี่นอนไห้อยู่เบิดคืน ก็เลยมาฝากเตือนพี่เตือนน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ การใช้ชีวิต อย่าประมาทครับพี่น้อง บ่ว่าหยังก็ตามแต่นะครับพี่น้อง อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เกิดขึ้น มันเจ็บมันเป็นมา มันยากอีหลีเด้ครับนี่ ย่างบ่ได้ ไปไสก็บ่ได้นี่ ไปงานก็บ่ได้ครับ มื้ออื่นก็สิได้ลางานเด้ผมนี่ เพราะว่าหยัง ขับรถไปบ่ได้ครับ ขับรถบ่ไหว ไปบ่ได้ ไปก็ย่างบ่ได้ ถึงสิบ่ได้ขับรถไป ถึงสินั่งรถไปซื่อๆ ก็ขึ้นเวทีบ่ได้คือเก่า ใส่รองเท้าบ่ได้ มันปวด ย่างก็ย่างบ่ได้ ย่างก็ขะเยกขะเยกขะเยก ย่างกระต่ายขาเดียวอยู่พี่น้อง คันขึ้นเวทีไปก็สิเป็นภาพบ่สวยบ่งามนะครับ เป็นภาพลักษณ์ที่บ่ดี ฟ้อนก็สิฟ้อนบ่ได้ติ เจ้าของเจ็บตีน ก็สิได้ลานะครับ ไปบ่ไหวนะครับ ก็มาฝากเตือนพี่น้อง FC พี่ๆ แม่ๆ ทุกท่านนั่นแหละครับผม ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ การใช้รถใช้ถนนนี่แหละสำคัญที่สุดครับพี่น้อง เด้อ สุผู้สุคนนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ระมัดระวัง เฮ็ดหยังก็ตามแต่นะครับ จงระมัดระวังนะครับ ชีวิตเจ้าของ เป็นมามันยาก อะไหล่คนบ่มีเปลี่ยนคืออะไหล่รถครับพี่น้อง ฝากแหน่เด้อครับ เป็นห่วงเป็นใยสุผู้สุคนครับ